พบหลุมต้องสงสัยนะคะบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียนะคะซึ่งห่างจากจุดพรมแดนประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรค่ะซึ่งจากการตรวจสอบภายในหลุมนะคะพบว่ามีโดรนอยู่จนถึงสองตัวนะคะซึ่งตอนนี้ทางเจ้าที่กำลังตรวจสอบนะคะว่าโดรนทั้งสองตัวใช้เพื่อการอะไรค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าช่วงค่ำวานนี้เนี่ยเจ้าที่กู้ชีพสำนักขามและก็ตำรวจสายตรวจบ้านด่านนอกรับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองบ้านไร่ออกของอำเภอสะเดาว่าพบหลุมต้องสงสัยและก็คิดว่าเป็นหลุมศพเนื่องจากมีรอยขุดใหม่แล้วก็มีการเอาใบไม้ไปวางทับบริเวณด้านบนก่อนที่เจ้าที่จะเข้าไปตรวจสอบและก็พบว่าภายในหลุมมีโดรนขนาดใหญ่สองตัวถูกฝังเอาไว้ค่ะและในเวลาต่อมาทางด้านนายอำเภอนะคะแล้วก็เจ้าที่อสตำรวจสภ.สะเดาชุดเฉพาะกิจนะคะและก็ตชดสี่สามศูนย์สี่ก็ลงพื้นที่ไปร่วมตรวจสอบ สำหรับจุดที่พบโดรนถูกฝังเอาไว้อยู่บริเวณถนนสายบ้านพรุเตียวไปยังด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ค่ะห่างจากถนนประมาณสามสิบเมตรสภาพโดยทั่วไปเป็นป่านะคะแล้วก็มีต้นไม้ขนาดเล็กใหญ่ขึ้นอยู่ทั่วไปโดยถนนสายนี้ชาวบ้านบอกว่ายังไม่มีรถสัญจรไปมามากนักเนื่องจากทางด่านยังไม่เปิดใช้อย่างเป็นทางการจะมีก็เพียงแค่รถชาวบ้านและก็ชาวสวนที่ผ่านไปผ่านมาเท่านั้น อย่างไรก็ดีจุดที่พบโดรนขนาดใหญ่พบว่าห่างจากชายแดนไทยมาเลเซียประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรค่ะทางนี้มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าโดรนลำนี้เนี่ยอาจจะใช้สำหรับการลักลอบขนสิ่งของผิดกฎหมายอย่างยาเสพติดที่จะใช้ในการข้ามประเทศหรือไม่หรือจุดประสงค์อย่างอื่นก็ต้องรอการตรวจสอบที่แน่ชัดขณะที่ล่าสุดวันนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกองพิสูจน์หลักฐานเก้าจังหวัด songkhla ก็นำกำลังเจ้าที่เข้าไปตรวจค้นบริเวณโดยรอบโดยได้มีการปิดกั้นพื้นที่บริเวณดังกล่าว โดยเจ้าที่นะคะระบุค่ะว่าการไปขุดหลุมนะคะแล้วก็กลับพบจุดดังกล่าวนะคะที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นหลุมศพก่อนหน้านี้กลับกลายเป็นเจอกล่องขนาดใหญ่สีดำมีแผ่นไม้ปิดทับด้านบนและก็เมื่อตรวจสอบภายในก็พบว่าบรรจุเป็นโดรนจำนวนสองตัวซึ่งเป็นโดรนที่มีขนาดใหญ่คล้ายๆกับโดรนที่ใช้ในการบินทางการเกษตรแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครออกมาแสดงตัวรับเป็นเจ้าของนะคะและก็ยังไม่มีใครทราบว่าโดรนสองตัวนี้เนี่ยถูกนำมาฝังบริเวณนี้ได้อย่างไรเนื่องจากว่าจุดนี้นะคะไม่มีใครผ่านไปผ่านมามากนักแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้ทางเจ้าที่กำลังหาหลักฐานโดยเฉพาะการเก็บลายนิ้วมือแฝงพยานหลักฐานขออภัยค่ะพยานหลักฐานวัตถุพยานต่างๆนะคะเพื่อนำไปสู่เรื่องของการหาที่มาที่ไปแล้วก็คนที่ครอบครองเพื่อจะนำตัวมาสอบถามถึงการนำโดรนสองตัวไปฝังเอาไว้ในบริเวณนี้ค่ะ